สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งซีซั่นสองนะครับผมก็เป็นการเล่นกันสดๆนะครับสอนกันสดๆนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับก็อีกเช่นเคยนะครับเราก็จะหมุนกงล้อนะครับผมเพื่อกำหนดทิศทางการเปิดเกมนะครับว่าเราจะเปิดเกมในทิศทางไหนนะครับผมโอเคครับภาพเพื่อนๆพอกันแล้วไปกันเลยดีกว่าปึ๊บครั้งที่แล้วเจอ คนเกาหลีนะสายบุกกับบุกที่จริงๆเลยอุ้ยสามดาวป้อมสามดาวจีนเหรอ โอเคครับผมก็เดี๋ยวอ่าน่าจะชัวร์แล้วล่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าป้อมสามดาวจีนเนี่ยมันจะ มีเพียบมีเยอะมากนะครับป้อมสามดาวซ่อมสามดาวจีนเล็กป้อมสามดาวจีนใหญ่ป้อมสามดาวจีนสูงป้อมสามดาวจีนต่ำนะครับผมคราวนี้อืม ผมอยากจะเล่นป้อมสามดาวแบบสมัยใหม่เลยนะครับผมก็เป็นแบบสมัยแบบของแบบยุคของ เอ ไอ เลยนะครับผมว่ามันจะเป็นในแบบรูปแบบไหนแล้วก็จะเป็นโอเคหรือเปล่านะครับผมมันติดตามรับชมกันดีกว่านะครับผม โอเคอ๋อก่อนที่จะ รับชมเกมนะครับผมอ่าเช่นเคยนะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะครับผมเป็นคอร์สวิดีโอนะครับผมในการดูนะครับผมก็ถ้าใครรู้ตัวว่า อ่ามีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังรู้สึกพื้นฐานยังไม่แน่นเลยนะครับผมแล้วตัวเองรู้สึกว่ายังไม่เกิดการพัฒนาหรือพัฒนาช้านะครับผม อ่าสามคอร์สนี้นะครับผมช่วยท่านได้นะครับการันตีได้เลยว่า สามารถเก่งขึ้นแน่นอนปรับเข้ามาเป็นของตัวเองแล้วสร้างกลยุทธ์ขึ้นมาใหม่เป็นสไตล์ตัวเองขึ้นมานะครับผมดาบสูงๆทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสามชุดนี้แน่นอนนะครับผมมีพื้นฐานสามชุดนี้แน่นอนนะครับประกอบด้วยประกอบด้วยชุดที่หนึ่งนะครับ อ่าชุดเปิดเกมนะครับชุดที่สองเรื่องของรูปร่างนะครับชุดที่สามเรื่องของกลยุทธ์นะครับผม ก็ตามกติกานะครับแคปหน้านี้นะครับส่งมาทางที่เพจทางลิงก์ข้างล่างนะครับผมหรือหรือทางแชทส่วนตัวก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาตัดภาพที่เกมกันดีกว่านะครับ ครับผมก็มาติดตามรับชมเกมนะครับกันนี้ผมเล่น ไอ ดี Free Stop นะครับปะทะคนประเทศอะไรวะ โอเคปะทะคนจีนนะครับเอ้า เขากดออกเฉยเลยนะครับเขาน่าจะกดดูสถิติผมแน่เลย นะครับผมเห็นไหมบอกว่าถ้าเราชนะเรื่อยๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วคนจะไม่ค่อยอยากเล่นกับเรานะครับเพราะว่าเขา เขาไม่อยากจะแบบเสียเสียสกอร์นะครับผมเพราะว่ามันมีผลนะครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมใหม่กันดีกว่านะครับ เอาละครับผมก็มาตัดกันที่เกมที่สองนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเปิดเป็นเปิด สามดาวจีนนะครับอืมโอเคต้องเป็นสามดาวจีนแบบนี้ นะครับสมัยสมัยใหม่นะไม่รู้ว่าจะเปิดได้ป่ะเป็นสีขาวด้วย เออผมว่าคิดว่าน่าจะเปิดไม่ได้แน่เลยอ่ะเป็นสีขาว อ่ะโอเคไหนๆเราจะเปิดสามดาวจีนใช่ไหม <laughs> ได้เลยผมยอมตีมุมก่อนเลยอุ้ยเขาไม่ยอมให้เปิดอ่ะ อ้ายไม่ยอมให้เปิดตายละมีเราข่มคล้อมมุมก่อนแล้วกัน โอเค ก็ มาอันนี้เล่น ไอ ดี ฟิสซอฟนะครับผมปะทะคนจีนหนึ่งดั้งนะครับผมก็ก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับและใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับผมโอเคเขารีบเข้าเกินไปนะอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบสายบุกเกือบเกินอีกแล้ว อืม โอ้อันนี้เขาสีนั่นผมอาจจะต้องยอมแพ้เขาบ้างนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นสองแรงเลยนะฮะโอ้อันนี้ก็จะกลายเป็นย้อนรูปโจสกินะครับผมอืม ย้อนรูปโจสกิผมกำลังคิดอยู่ว่าอันนี้ไม่น่าเอ้ยอันนี้ไม่ย้อนนี่ เพราะว่าเราเล่นเบียดก่อนปุ๊บปุ๊บ เบียดปุ๊บระเบิด double ฮันนี่ ใช่ไหมปั๊บปั๊บ เชื่อมเชื่อมถอย อ๋อฮะไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ double นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอดูถ้าผมเล่นนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบียดจึกจึกจึก อือฮึ เขาอาจจะต้องกลับมารับทีนึงใช่ไหม โอเค เพราะว่าตรงนี้เขาอาจจะต้องกลับมารับทีนึงอันนี้เขาเขาจริงๆเขาต้องเบียดก่อนนะฮะโอ้ตัดเลยเหรอ โอ้ my god เฮ้ยตัดก่อนเหมือน เหมือน เหมือนตายป่ะ แป๊บนะ อืม ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะกินอย่างนี้เลยดีไหมถ้ากินปุ๊บคอตะลิ ต่อลง อืมฮึ ว่าผมต่อออกก่อนดีกว่าอย่างน้อยๆก็ยังคงทรง พลังในการโจมตีจากข้างนอกนะครับเดี๋ยวอนาคตแล้วผมกระโดดตรงนี้ กระโดดกลับเข้ามุมนะครับได้หมดเลย อันนี้ อันนี้ผมสามารถเล่นถ้าผมเล่นนี่เขาเชื่อมแน่นอน ถ้าเล่นนี่เขาเชื่อมผมปิดกระโดดตรงนี้โอเคงั้นก็เล่นไปนี้แหละ อันนี้เขาก็ต้องเชื่อมใช่ไหมเชื่อมปุ๊บทีนี้ผมจะเล่น ตรงนี้แหละกระโดดตรงนี้แทนโอ้ my god อ่าฮะถ้าระหว่างผมช่วยตรงนี้กับตรงนี้ผมว่าผมช่วยกินตรงนี้เลยดีกว่านะครับอันนี้ใหญ่มากนะฮะ ครับผมอันนี้ใหญ่ เขากินไปเขาจะเสียเซนเต้ผมอยู่แล้วนะครับ อือฮึ โอเคเบียดทีนึงก็น่าจะเซนเต้นะครับ เพราะตอนแรกถ้าเบียดถ้าตรงนี้มันเชื่อมอยู่อ่ะผมต่อออกตรงนี้ยังมันยังมีรูปร่างของสีขาวยังมีปัญหาอยู่นะครับ อ่าฮะ แล้วถ้ามันเป็นรูปร่างแบบนี้อืม โอ้โห โอ้โหนี่เขา กะเอามุมเป็นโค้ชแล้วเนี่ย แต่ว่าโอ้โหอันนี้เขาแบบ <laughs> คนคนคลิปคลิปคลิปที่แล้วเป็นสายบุกใช่ไหมอันนี้สายโจมตีล้วนเลยนะเนี่ย <laughs> เอ้ยอันนี้เขาน่าจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหมโดนผมไปปากเสือสองเม็ดโดนปิดหัวท้ายไม่ค่อยดีนะครับ อือฮึอันนี้ตัดเลยดีไหมปั๊บปั๊บปึ๊กปึ๊กเบ็ดนี่ ตึกตึก อืม เชื่อม เขาหนี กำลังคิดอยู่ว่าผมจะตัดเลยดีไหมมันก็ตัดได้นะ เล่นนี่แล้วปิดนี่ อ่าฮะ สองสามสี่ห้า แล้วก็หก โอเคผมว่าผมเล่นนี่ดีกว่าแล้วก็ แล้วก็ยังคุมเกมจากข้างนอกดีกว่านะครับวันนี้ผมน่าจะเล่นเม็ดนี้ หืมโอ้อันนี้ผมไม่สนใจเลยครับอันนี้ผม คิดว่าเขาน่าจะ ทำให้ตัวเองตายหรือเปล่าเนี่ย อืม อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นเม็ดนี้ เล่นเม็ดนี้ดีเล่นเม็ดนี้ดีตึกตึกตัดใช่ไหมปั๊บโป๊ะ ถ้าเขาตัดออกมาปุ๊บผมก็จะต่อลง ตะลิตึกตึกโอเคงั้นผมเชื่อเม็ดนี้ดีกว่าครับ เอ้ยจริงๆผมต่อออกนี้ก็ดีกว่านะ คืออย่างน้อยก็กดดันด้วยนะ ต่อขึ้นตำแหน่งตำแหน่งเนี้ยโอเคอันนี้เขาเล่นเบียดเนาะ อือฮึ โอเค อ๋อฮะ อันนี้ผมจะอาจจะต้องเล่นแล้ว ตอนเนี้ยคือเขาอยากให้มันเป็นโค้ชใช่ไหมซึ่ง ก็ได้นะผมก็ยินดีเป็นโค้ชนะ <laughs> ในมุมก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบแปด แต้มนะ อือฮึ ตอนเนี้ยคือเขาแบบพยายามจะโจมตีผมมากเกินไปนะครับจนแบบ จนแบบจริงๆแล้วคือแบบเก็บแต้มดีกว่านะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมอะทำลายรูปร่างเขาต่อโอ้อันนี้เขาจะเชื่อมาสิ อ่าฮะ อืม อืมฮึ อ่ะ อันนี้ผมก็จะแลกกันระหว่างตรงนี้ครับ คนนี้ผมก็ได้แต้มเพิ่มเห็นไหม อันนี้คือการแบบต่อรองโค้นะ อย่างเงี้ยคือก่อนต่อรองโค้ได้นะครับ โอเค อย่างเงี้ยเขาไม่ให้ใช่ไหม ไม่ให้เราก็จับกินเลย แล้วพอเขาแลกตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมรูปเชฟเขาก็จะไม่ค่อยดีนะครับ แล้วผมก็สามารถเดินต่อตรงนี้อีกทีนึง ก็กลายเป็นว่าเชฟไม่ดีละ เชฟไม่ดีตรงนี้เขาเชื่อมไม่มีผลอะไรกับตรงนี้อ่ะเขาเล่นเม็ดนี้ใช่ไหมอยากจะเชื่อมตรงนี้อะสิ มันอยู่ที่ว่าผมอาจจะให้ไหม ถ้าเล่นนี่ใช่ไหมเชื่อม ผมว่าผมเล่นนี่ดีกว่า ต่อลงเหรอ ต่อลงจริงๆก็ไม่เลวนะ เพราะจริงๆแล้วโค้อ่ะ ผมอ่ะแค่ ขู่ให้เป็นโค้เฉยๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากจะ สร้างแล้วก็สร้างสถานการณ์เพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะครับ อันนี้ผมสามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับ เข้าสามสาม เพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมเลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นอกจากเขาปิดเนาะ แต่ถ้าผมเข้าสามสามก่อนเลยก็โอ้ my god อย่างนี้มีปัญหานะเนี่ย ผมว่าเกมนี้จบไวแน่เลย คนนี้เขาสายโจมตีอ่ะเนี่ย พอสายโจมตีเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยนั่นอ่ะ ทีนี้เกมนี้ผมอยากจะแพ้แพ้เขานะเนี่ย อืม เหมือนเขาเหมือนหรือว่าเขาง่วงนอน <laughs> เนี่ยผมตัดได้นะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาก็ต้องเชื่อมใช่ไหม เนี่ย แล้วผมก็เต้นตามมา อัตลิออกมาปุ๊บแล้วผมตามมาเขาก็ตายแล้วอ่ะ เนี่ย ผมเล่นตามมาเขาตายแล้วอ่ะ ไม่ดีนะครับ เวลาอยากจะต่อสู้นะ เราอยู่ในแบบความแข็งแรงเนี้ย เราต้องสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะต่อสู้นะครับ คือ หาทางรอดไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะฮะ สำคัญเลย อันเนี้ยคือ ผมมาหาทางรอดไปแล้ว ส่วนดามาหาทางรอดไว้หรือยัง ผมยังไม่เห็นว่าสีดำจะหาทางรอดยังไงเลยอ่ะ อือฮึ อือฮึ อันนี้ผมน่าจะเล่นแบบนี้ ถ้าเล่นนี่ผมกลัวว่าตึ๊กตึ๊กปิดนี่ต่อลง อ๋อฮะ ต่อออกเป็นนี้ทะแยง อ๋อไม่มีอะไร ครับผม เพราะว่าตรงนี้เขาถูกรัดลมอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็แบบ ตรงนี้ก็ยังหาทางรอดไม่ได้ แล้วก็แบบ จะไปสู้อ่ะ ก็แบบโอ้โห เป็นกลุ่มนี้หมดเลย ทางที่ดีอ่ะ เราคิดว่าตัวเราอ่ะแข็งแรงหรือเปล่า จริงๆแล้วเราควรก่อนจะเดินอะไรทีนึงอ่ะ เราควรหาทางที่จะรอดไว้ก่อนนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะฮะ จริงๆ อ่าฮะมินี้ก็อืมอันนี้ผมสามารถถอยใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยตัดนี่นี่โอเค อ่าเล่นอย่างนี้ก็น่าจะอัตลิอัตลิเชื่อม อืมฮึ ถ้าต่อลงปึ๊บปึ๊บต่อลงปึ๊บ ปึ๊บ โอเคผมว่าต่อลงนะครับเพราะว่ายังไงเขาถูกรัดลมอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยแบบเขาผมว่าเขาไม่กล้าตัดนะครับเขาตัดไม่ได้นะครับเพราะว่าถูกรัดลมไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าถูกรัดลมไปแล้วต่อให้ตัดมาก็ไม่มีผลอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ต่อลงครับเพราะว่าตอนเนี้ยผมแค่คุมเกมสร้างความแข็งแรงจากข้างนอกก็พอแล้ว ต่อให้ ถ้าเพื่อนๆดูเกมผมหลายๆเกมนะครับจะเห็นเลยว่า ไม่ผมไม่ได้แทงที่จะกินค่านะผมก็แค่แบบสร้างเชฟตัวเองจากด้านนอกให้แข็งแรงเรื่อยๆเรื่อยๆแค่นี้คือผมพอใจแล้วนะอ่านี้เขาแบบจะนั่นใช่ไหมอยากจะโจมตีอะสิใช่ป่ะ ผมแต่ว่าตรงนี้ผมรอดแล้วมีหนึ่งห้องตรงนี้แล้วครับตึกตึกเล่นทีหนึ่งโชะแล้วก็ตัดตัดตัดตรงนี้เล่นได้ทีหนึ่ง เห็นไหมครับกลายว่าตอนนี้ผมได้พื้นที่ตรงนี้แถมตรงนี้ยังเป็นโค้อีกอะ ตอนนี้สถานการณ์สีขาวดีมากๆนะครับ อ่าฮะอันนี้ปล่อยเขากดไม่ได้เนาะมันก็อยู่ที่ว่าเราจะกดไหม อืมถ้าเรากดเขา อ๋อ อืมโอเคตรงนี้จะทำให้เขามีปัญหานะครับเพราะว่าตรงนี้ผมว่าน่าจะมี น่าจะช่วยน่าจะทำให้ผมช่วยได้อยู่ โอเค ได้ครับอันนี้ผมหาทางรอดไปแล้วเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยผมหาทางรอดแล้วในเรื่องของตรงนี้นะครับ ยังไงเขาก็ไม่สามารถกินสีขาวด้านนี้ผมได้นั้นก็จัดมาจัดเลยอืมอันนี้เขาอยากจะสู้เราสินะ นายจะสู้กับเรายังไงล่ะในเมื่อนายยังอ่อนแออยู่เลย หืมนายยังอ่อนแออยู่เลยนะครับ โอเคนายอัตลิใช่หรือไม่ โอเคนายอัตลิใช่หรือไม่ เอ๊ะปิดเลยดีไหมเนี่ยถ้าปิดเลยตัดโชะ เราตลิโชะ เขาต่อลงโชะเราก็ต่อลงโชะ อืมถ้าตัดตรงนี้โชะเราเบียดตรงนี้ใช่ไหมทีนึง แล้วเขาเรามีหนึ่งสอง ชึบ หนึ่ง สองสามไม่สามลมหายใจโอ้ยเราลมเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเราสู้ได้ครับ เพราะว่าผมกลัวว่าตรงนี้จะตายหรือเปล่าเอ้ยแต่ตรงนี้เรามีแค่สามเขามีแค่สามลมหายใจเอง นี้ผมสู้ได้นะ โอเคเลยเอามา ตรงนี้เขามีปัญหานะครับที่ผมอัตลินั้นได้เพราะฉะนั้นผมสู้ได้โอเคเลยตอนนี้เพราะว่าเขามีปัญหาอย่างเงี้ยผมสามารถจี้จุดอ่อนเขาในการสร้างรูปร่างผมได้นะครับ เอ้ยถ้านายเล่นอย่างนี้แล้วนายจะยอมแพ้ยังไงอ่ะ อย่างนี้เรา คงไม่เห็นนายยอมแพ้สินะเล่นนี่เขาจะฟอสผมรูปร่างผมใช่ไหมปุ๊บแล้วเล่นนี่โอเคเล่นได้ครับเพราะว่ายังไงเขาก็มีแผลตัดตั้งเยอะเลย นะครับ แต่ถ้าเขาเชื่อมให้ผมกินสามเม็ดโอ้โหยิ่งหนักใหญ่เลยมันทำให้เขารอดหมดเลย ปุ๊บเขากินปุ๊บปุ๊บเชื่อมจึ๊บกลายว่าเขามีหนึ่งแผลสองแผลโอ้โหแผลเยอะ อย่างนี้แบบมีแต่ปัญหาครับอันนี้อย่างนี้เล่นยากเล่นยากเลย เวลาต่อสู้อย่าให้มีแผลนะครับไม่ค่อยดี การกดหัวดีแล้วครับแต่ว่า เราก็เป็นปัญหาอยู่อ่ะเรายิ่งจะทำให้ตัวเองมีปัญหาทำไม นะครับโอเคเขาฟอสผม ตรงเนี้ยกลายว่าสามใบนี้เขาจะตายนะเนี่ย ตายเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อืม กำลังคิดอยู่เล่นเวนี้ดีไหม ถ้าเล่นนี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม โอเคอาจจะต้องเล่นทีนึงเนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็อย่างน้อยก็เป็นเซนเต้นะครับได้อยู่ได้อยู่ โอเคอย่างนี้เซนเต้ใช่ไหม นั้นเราก็ขอเล่นตรงนี้ล่ะกันนะ แล้วก็ขอตัดตรงนี้แหละครับ เห็นไหมครับเขามีแผลตัดตรงนี้ผมเล่นยากง่ายสบายมากเลยโอ้โหเขาต่อก็ต่อออกครับ อืมกำลังคิดอยู่อัตอัตลิตรงนี้หรอ กับต่อลงเพราะว่าต่อออกดีกว่านะใหญ่กว่า เขาจะตัดตรงนี้กินใช่ไหมแต่ให้เป็นแบบ หลายๆกลุ่มใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยผมกำลังล่ออยู่นะถ้าเขากินผมจะเบียดตรงนี้ได้ละ อ๋อฮะ สองสาม โอเคผมยอมให้เขานั่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเล่นตรงนี้เลย แล้วก็ค่อยหาทางปิดตัวโอ้ตรงนี้ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว นายไม่มีผลอะไรอยู่แล้วเราเชื่อม เขายิ่งเดินเขายิ่งทำให้ผมหนาขึ้นนะแล้วก็ตรงนี้ก็มีปัญหาเออโคะ โคะไปตอนนี้โคะอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับก้อนนี้แล้วนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะใหญ่กว่า กำลังคิดอยู่หนีบ ถ้าหนีบ หนีบเขาเชื่อม อืมผมว่าผมเล่นนี่ดีกว่าอันนี้น่าจะใหญ่กว่า เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะได้พื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับต่อยเขาต่อลงก็ไม่มีอะไร โอเคตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรไหมฮะ อืม อ๋อฮะ โอเค รับให้ก็ได้ <laughs> กันเหนียวครับ กันเหนียว อันเนี้ยยิ่งไม่ อันเนี้ย อันเนี้ยคือไม่มีอะไรเลยเนี่ย เขาแบบอะไรของเขาในการตัดตรงเนี้ย ไม่ค่อยดีเลย จริงๆแบบสไตล์แบบนี้ผมนึกว่าจะเป็นเกาหลีนะ ทำไมผมเล่นเกาหลีแบบ ผมรู้สึกว่าเกาหลียังดูมีเชฟมีอะไรมากกว่า จริงๆสไตล์ของคนจีนน่าเป็นเชฟนะครับ เชฟดีด้วยนะ อันนี้ก็อัตลิตรงนี้ได้นี่ อือฮึ ต่อออก ถ้าเราอัตลินี่เขารีฟอร์สสวนปั๊บ เราก็กินโป๊ะ กับถ้าเราต่อลง ถ้าเราต่อลงเขาเชื่อม อือฮึ ไม่ว่าผมว่าเขาว่า ผมว่าเขาอาจจะเล็งเล็งเรื่องของการเล่นตรงนี้แน่เลย แต่มันก็ไม่มีผลอะไรหรือเปล่า
초읽기를 시작합니다.
อืม ผมว่าไม่น่ามีผลนะ อืม อ่ะ กินเหรอ อืม ถ้ากินผมก็กินสิ <laughs> เขาจะเชื่อไหมล่ะ ถ้าเขาเชื่อผมต่อลงแล้วนะ อ่า ถ้าเชื่อ ถ้า ถ้าเขาเชื่อแบบนี้ผมเล่นเบียดตรงนี้แหละ แล้วผมก็ไปกินก้อนนี้แทนละ เนี่ย ถ้าปัญหาเยอะอะ ไหนขอดู view this game หน่อย อ๋อ ขึ้นจากหนึ่งคิว อือฮึ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สำหรับ อ่า เป็นประเภทของคิวได้เลยนะ ใครที่มีการเล่นแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับ ลองเปลี่ยนนะ อยากพัฒนาขึ้นเปลี่ยนนะครับผม อันเนี้ยสีดำตรงเนี้ยนะครับ ผมก็กำลังรออยู่ เพราะว่าถ้าผมเล่นตรงนี้เลย ตอนนี้ผมเล่นได้แล้วนี่ ปึ๊บปึ๊บ ตัด ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้ไม่โดนกิน นะ เขากำลังเล็งด้านนี้ผมต่างหากนะครับ ก็เล็งไปก็เท่านั้นนะฮะ ไม่มีผลอะไรเพราะว่าผมเล่นนี้ก่อน แล้วถ้าตรงเนี้ยมันผมมีห้องเขาไม่มีห้องอ่ะ อันเนี้ยเขาหนักเลยนะครับ รูปร่างหนักเลยนะ โอ้โห กินหนอผมเชื่อมดิครับ จะทำให้ตรงนี้เหรอ เบียดตรงนี้นะผมนี่ผมก็เชื่อมแล้ว ไอ้นี่กำลังคิดอยู่ ถ้า อืม โอ้โห อันนี้ผมน่าจะปิดตรงนี้ได้มั้ง จริงๆอ่ะถ้าเราอยากเน้นเก็บแต้มนะครับเราก็แค่เปาะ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 แล้วก็ปิดแค่แต้มตรงนี้ก็พอแล้วนะครับอันนี้ก็ใหญ่แล้วอันนี้ก็โอ้อย่างนี้ผมกินได้แล้วนี่ ตามมาปึ๊บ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  ต่อลงเชื่อมใช่ผมกินได้แล้ว อือฮึผมว่า จริงๆอะจีนน่ะมันเป็นแบบอะไรที่แบบเชฟแข็งแรงนะไม่ไม่ใช่แบบ โจมตีตะบี้ตะบันโจมตีแบบนี้นะเนี่ย อือฮึ โอ้ถ้าเล่นนี่ผมไม่สนใจนะครับผม เชื่อมอืมเชื่อมเลย <laughs> ปอดปอดแล้ว แค่เพราะว่าตอนนี้ผมเอาแค่ตรงนี้ผมก็ชนะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแบบอะไรให้เขารอดเลยก็ได้นะฮะ เราไม่จำเป็นต้องไปกิน เขากับการที่แต้มเรายังไม่ชัวร์นะครับ อือฮึ อย่างเงี้ยแต้มเราชัวร์นะครับแต่ถ้าเรามีการต่อสู้มาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราไม่ชัวร์นะครับ โอ้โอ อ๋อฮะ ตึกตึกตึกอ๋อยังโดนอยู่นี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเล่นนี่ปุ๊บ นี่เราปิดนี่ เอ้ยไม่โดนแล้วนี่ ใช่ไหมแต่ว่า ไอ้ตรงนี้เราจะโดนนะสิ
하나, 둘, 셋, 넷.
อืม อืมฮึ อืม เนี่ยเขาแบบมันสู้จนแบบสู้มั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> เออ เราผมกำลังดูอยู่ว่า จะจะเบียดดีไหม หรือว่าผมจะตัดแล้วก็เอาแค่รอดเลยดี ถ้าตัดชึบชึบปิดนี่ ก็ได้นะจริงๆแล้วเพราะผมมีต่อออกด้วย
하나, 둘.
เอาแบบพื้นที่ตรงนี้อ่ะโอเคเขาได้ตรงนี้แต่ว่ามันผมยังมีเม็ดรอดอยู่อ่ะอืม โอ้โห อันนี้ก็เบียดครับ อ่าเอางี้ดีกว่าถ้าเขายังถึง อ่า เราเล่นกันจนถึง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วถ้าเขายังไม่ยอมแพ้นะครับ ผมจะกดยอมให้ <laughs> ดีไหม เนอะ เพราะว่าอย่างเงี้ยออกมาเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวผมกำลังคิดเดี๋ยวตึกเชื่อม อัตลิ
하나, 둘,
อ๋อ ตลิตลิตลิ
셋, 넷,
ตึก โอเคเพราะว่าผมกินสองเม็ดไปแล้ว
다 섯.
ดีไหม ถ้าเขาไม่ยอมแพ้นะ จริงๆแล้วเป็นอย่างเงี้ย โดนกินขนาดเนี้ย ยอมแพ้ได้แล้วนะ อันนี้คือแต้มห่างกันเยอะมากนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่กันน้อยๆนะเนี่ย อืม อ่ะละสามสิบวิ เขาจะยอมไหม อ๋อ โอเค เล่นตำแหน่งนี้เหรอ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ได้เลย ก็ต้องเชื่อมอยู่แล้วนะครับ จริงๆก็อยากกินไปก่อนเลยนะ ไม่ต้อง โอเค นี้ก็ อืม ตรงนี้เผื่อเล่นตามม้าอะไรบุกบ้านเขานะครับ โอ้โห อันนี้ไม่ ไม่สนใจนะ กินตรงนี้ดีกว่า อ่า อันนี้มันอาจจะแต้มไม่ใหญ่แล้วนะครับ เอ้ย แต่เรารับทีนึงก่อนได้นะครับ จริงๆอยากจะเล่นทิ้งมือไปเล่นนี่เลย โอเค เพราะว่าผมเชื่อว่าผมยอมแพ้คนนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเขาอาจจะต้องไปแพ้ ไปแพ้ต่ออยู่แล้วนะครับผม เพราะว่า อืม ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนสไตล์นี้นะ ผมว่ายาก ยาก ยากจริงๆนะครับ ที่จะกลับมาพัฒนา เอ้ย กลับมาแบบ กลับมาชนะได้นะฮะ อืม ตอนนี้คือแบบพื้นที่เขาแบบ
하 나, 둘,
เละไปหมดแล้วนะครับ
셋,
ตอนเนี้ยอือฮึ
넷.
อันเนี้ย อา ขู่ตัดอีกนะ อือฮึ อ่า โดน ปิดตรงนี้ก็โดนตรงนี้อีก เห็นไหมครับ มีปัญหาหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะต้องยอมให้เขาแล้วนะครับผม เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องขึ้นสองแรงเนาะ เราแบบค่อยๆสเต็ปขึ้นขึ้นไปนะครับ เราจะได้เรียนรู้กันไปแบบทีละขั้นทีละขั้นนะฮะ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับ แล้วถ้าใครอยากสนับสนุนเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว อ่า มีขึ้นไหม โอเค ขึ้นแล้ว อ่า โอเค ไอ้ตรงนี้หายไปแล้ว ไอ้ชนะสองแรงหายไปแล้วนะครับ อ่า เนี่ย แต้มผมอะนำขนาดนี้แล้ว <laughs> จริงๆมันแต้มเยอะมากแล้วนะครับ เออไม่เล่นแล้วนะครับผม นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ